คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาด เปิด7อันดับคู่รักดาราที่เคยเลิกลากันไป แต่กลับมารักกันใหม่อีกครั้ง บางคู่ถึงกับจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์แล้วก็มี งานนี้จะมีคู่รักคู่ไหนกันบ้าง มาชมกันเลยจ้า อันดับ 7 ฟุกจิระและแอปเปิลสีเสงียน คู่รักสองสัญชาติที่ครองรักกันมานานกว่า 10 ปี ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้ พวกเขาก็เคยเจออุปสรรคครั้งใหญ่ของชีวิตคู่ที่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง จนทำให้เลิกรากันไป ทั้งที่กำลังเตรียมงานวิวาห์อยู่แท้ๆ แต่ด้วยความผูกพันทำให้ทั้งสองกลับไปคิดทบทวน และสุดท้ายก็หันหน้าเข้าหากันอีกครั้ง ก่อนจะลั่นระฆังวิวาห์และมีน้องจูนี่ บุตรสาวตัวน้อยที่มาเป็นกาวใจในชีวิตคู่ของพวกเขาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อันดับ 6 จ๊ะอาสยามและแจ็คธนพล ที่ช่วงคบหาดูใจกันแรกๆก็หวานฉ่ำไม่แพ้ใคร และดูแฮปปี้ดีทุกอย่าง แต่จู่ๆทั้งคู่ก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องห่างกันไป จนทำให้แฟนๆนั้นใจหายไปตามๆกัน แต่เมื่อสาวจ๊ะและหนุ่มแจ็คได้ลองปรับจูนนิสัยของแต่ละฝ่ายกันแล้ว ก็กลับมาคืนดีกันใหม่ แถมรอบนี้ครอบครัวของสาวจ๊ะก็ไฟเขียวเปิดทางให้หนุ่มแจ็คอย่างเต็มร้อย งานนี้ความรักก็มาแฮปปี้จนทั้งคู่ก็มองถึงอนาคตกันไว้แล้วด้วยล่ะจ้า อันดับ 5 ดีเจเพชรจ้าวิเชียรและนิวเคลียร์หรรษา เป็นอีกคู่รักที่ผ่านบททดสอบที่ท้าทายกับชีวิตคู่มาหลายครั้ง เมื่อฝ่ายหญิงประกาศเลิกราเพราะรับพฤติกรรมของฝ่ายชายไม่ไหว แต่ฝ่ายชายก็ขอโอกาสพิสูจน์และตามง้อสุดฤทธิ์ จนในที่สุดนิวเคลียร์ก็ใจอ่อนและกลับมาคบกันอีกครั้ง ก่อนจะจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่นพร้อมมีบุตรชายอย่างน้องไทก้ามาเป็นโซ่คล้องใจทั้งคู่ไว้อีกด้วย อันดับ 4 โต้งทูพีและปางกัณรัน ที่คู่นี้ได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าได้เลิกรากันไปเมื่อช่วงปี 58 และคงเหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อนเท่านั้น โดยทั้งคู่เลิกรากันไปถึง 2 ปีเต็มๆ แต่สุดท้ายแฟนๆ ก็ได้รับข่าวดีอีกครั้ง เมื่อทั้งสองออกมายืนยันสถานะว่ากลับมาคบกันใหม่ และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกคู่ที่กำลังจะได้เข้าเรือนหอในเร็วๆนี้ เพราะสาวปางก็ออกมาย้ำชัดเจนว่าจะแต่งกับคนนี้อย่างแน่นอนแล้วล่ะจ้า อันดับ 3 นิวนภัสสรและเป๊กเปรมณัชเป็นอีกคู่ที่ก่อนจะจูงมือเข้าประตูวิวาห์เส้นทางความรักของทั้งสองก็ถือว่ายากลำบากมากทีเดียว เนื่องจากมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเดี่ยวรักเดี่ยวเลิกกันอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็พยายามจูนเข้าหากันจนติด และกลับมาครองรักกันอย่างแฮปปี้มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง อันดับ 2 BKPN และกุ๊บกิ๊บสมนทิพย์เป็นอีกคู่ที่เกือบจะถึงทางตันแล้วเหมือนกัน เมื่อช่วงที่คบหาดูใจกันนั้นก็เริ่มเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน จนต้องมานั่งคุยกันว่าควรจะเลิกลากันไปเสียดีกว่าทำให้ตอนนั้นทั้งคู่ได้หยุดการติดต่อกันไปในระยะหนึ่ง จนได้รับข่าวดีว่ากุ๊บกิ๊บกำลังตั้งท้องน้องเปาเปาอยู่ทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง และพากันเข้าประตูวิวาห์ของคู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ แถมยังมีทายาทคนใหม่อย่างน้องเปาเป้มาเป็นพยานความรักของทั้งสองคนอีกด้วย อันดับ1แมนพัฒนพลและใบเตยอาสยาม เป็นคู่ที่ผ่านเรื่องราวที่หนักๆด้วยกันมามากมาย และมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องห่างกันไปสักพัก เนื่องจากปัญหาส่วนตัวนั้นไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ถือว่าโชคดีอย่างมากที่ทั้งคู่จัดการเคลียร์ปัญหาทั้งหมดให้สำเร็จลงได้ และกลับมาคบกันอีกครั้ง จนเข้าประตูวิวาห์อย่างหวานฉ่ำเพราะมีทายาทอย่างน้องเวทมนต์มาสร้างสีสันให้ชีวิตคู่ของทั้งสองแล้วด้วย เรียกได้ว่าการกลับมารักกันใหม่ในครั้งนี้ของทั้งสองคนนั้น work สุดๆไปเลยละจ้า